วันนี้ เก้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ห้านาฬิกา นายธวัชชัย นามสมุทร รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยนายสุพัฒน์ กองเงิน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดจันทบุรี และผู้แทนตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี สถานีตำรวจน้ำสี่ กองกำกับการห้า กองกำกับการตำรวจน้ำ สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาค สาขาจังหวัดจันทบุรี ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดจันทบุรี สำนักงานจัดหางานจังหวัดจันทบุรี สำนักงานประกันสังคมจังหวัดจันทบุรี สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดจันทบุรี และเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดจันทบุรี ร่วมบูรณาการตรวจเรือประมงทะเล บริเวณทะเลปากน้ำแขมหนู ตำบลตะกาดเง้า อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี จำนวน สี่ ลำ ลูกจ้างจำนวน ห้าสิบ คน ผลการตรวจพบว่าเรือบางลำฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย ซึ่งสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดจันทบุรีจะได้สอบสวนข้อเท็จจริงและดำเนินการตามกฎหมายต่อไป